สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้ช้าหน่อยนะคะ เพราะว่า คุณครู เอ่อ ติดทางเรื่องของ เทคโน นิดนึงนะคะทำเสร็จแล้วก็บันทึกไม่ได้ แต่คราวนี้บันทึกได้แล้วนะคะ เรามาดูห้องเรียนออนไลน์ของเราวันนี้นะคะ วันนี้เราพบกันวันที่เจ็ด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับชั้นอนุบาล สาม เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องอะไรบ้าง ดูหัวข้อของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ หนึ่งที่เราจะเรียนรู้วันนี้ก็คือเรื่องของปรากฏการณ์บนท้องฟ้านะคะ เรื่องของแสงและเงา ภาษาไทยวันนี้เราเรียนเรื่องสระอีนะคะ แล้วก็ ปั้นดินน้ำมันเป็นรูปพยัญชนะกับสระอีค่ะ ดูต่อนะคะ แสงและเงา เขาบอกว่าเงาเกิดจากแสงกระทบวัตถุทึบแสง ทำให้แสงไม่สามารถส่งผ่านวัตถุได้ จึงเกิดเงาลงบนพื้นที่วัตถุไม่ตกกระทบนะคะ แล้วมันคืออะไรล่ะ ดูต่อ คืออะไรล่ะ เขาบอกว่าแหล่งกำเนิดแสงมันมีอยู่สองอย่างนะคะ หนึ่งก็คือแสงที่เกิดจากธรรมชาติ ก็คือแสงจากดวงอาทิตย์ ตกกระทบวัตถุ ธรรมชาติอาจจะตกกระทบ พื้นผิว ต้นไม้ คน หญ้า แสงมาจากดวงอาทิตย์โดยตรงนะคะ นั่นคือแสงจากธรรมชาตินะคะ และอีกอย่างก็คือแสงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น ก็คือคนสร้างให้มันเกิดแสง อย่างเช่นเราจะถ่ายภาพ เราก็ต้องใช้แสงนะคะ ใช้แสงส่องเข้าไปเวลาเขาถ่ายภาพที่สตูดิโอ อันนี้คือ แสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ แล้วเราก็มาดูใบงานของเราในวันนี้ค่ะ ใบงานนะคะ และเด็กๆดู ใบงานที่ คุณครูให้ทำในหนังสือนะคะ และเด็กๆก็ไปทำตาม ลองไปยืนดูซิว่าเงาของดวงอาทิตย์เมื่อมันตกกระทบถูกต้นไม้ เงามันจะหันไปทางไหนนะคะ แล้วคนเงามันจะหันไปทางไหนเมื่อพระอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งที่ต่างกันนะคะ เมื่อแสงอาทิตย์ตกกระทบวัตถุเหล่านั้น มันจะเป็นอย่างไร ให้เด็กๆทดลองตามนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพส่งวิดีโอให้คุณครูดูหน่อยนะคะ คุณครูอยากรู้ว่าเด็กๆได้ทำการทดลองแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวมาดูขอบคุณเด็กๆนะคะที่ส่งงานกันเป็นประจำนะคะ ในที่นี้ยังมีอีกหลายคน เดี๋ยวคุณครูจะทยอยลงภาพให้ดูนะคะ ขอบคุณที่เด็กๆทำงาน แล้วขอบคุณผู้ปกครองที่ช่วยเหลือเด็กๆในการถ่ายภาพส่งให้คุณครูดูนะคะ